สวัสดีครับ ก็อันนี้จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เวลาสมมุติเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยครับ สมมุติเราเข้าเกมผ่านตัวเกมแรกนะครับ สมมุตินะครับ อันนี้ผ่านตัวเกมแรก นี่ครับ ก็สามารถเข้าเกมได้ปกตินะครับ <coughs> แต่ถ้าเข้าตัวเกมที่2โอเค อันนี้เข้าได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้รอมันอัปเดตแพทช์ปกติก่อนเลยครับ ครับ ในกรณีที่เราเปิดเกมหลายหน้าจอนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ IP หลายๆ IP นะครับ อาจจะเจอปัญหาพวกนี้ได้นะครับ ก็คือเวลาเราเปิดเกมมาเนี่ยปุ๊บแล้วมาคลิกที่ Launcher เนี่ยครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอะไรประมาณนี้ครับ <coughs> ก็คือให้เรานะครับ ก็คืออัพปิดเกมทั้งหมดก่อนนะครับ ปิดเกมทั้งหมดก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็มานั่งไล่อัพ patch นะครับในโฟลเดอร์เกมที่เรายังไม่ได้อัพอะครับ ให้เป็นล่าสุดให้หมดครับ เนี่ยครับ Launcher มันจะเปิดได้ปกตินะครับ แต่ก็ให้เราอัพไปทีละ <coughs> โฟลเดอร์เกมนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ครับ ขอบคุณครับ